ตะกี้ไปหาหมอมาโดนหมอไล่ออกจากห้องอ่ะ
นี่อย่างอ่ะ
หมอบอกว่ากูไม่ใช่คนไข้กูเป็นแค่คนคุย
ให้ความรู้เรื่องการทำข้าวจี่นะคะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าชอบแบบไหนมีข้าวจี่โรยเกลือและก็ข้าวจี่ทาด้วยไข่ค่ะ ข้าวจี่โรยเกลือนะคะก็คือนำข้าวเหนียวนะคะ วาดเป็นก้อนแล้วก็โรยด้วยเกลือหลังจากนั้นเอาไปปิ้งไฟให้แห้งเกรียม แล้วก็ทานกับ ปลาร้าบองนะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะก็คือข้าวจี่ทาด้วยไข่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องตีไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ไก่ก็ได้นะคะ ผสมกับน้ำตาลหรือน้ำอ้อยค่ะ หลังจากนั้นเราปั้นข้าวให้เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไปปิ้งไฟให้ แห้งค่ะ ให้แห้งเกรียมนะคะ จากนั้นนำไข่มาทาค่ะ ทาไข่ให้ทั่วแล้วนะคะ ก็นำไปปิ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ข้าวจี่มันแห้งค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาทานนะคะ ทานกับปลาร้าเหมือนเดิมค่ะ ปลาร้าบองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแจ่วบอง ชาวอีสานจะมีประเพณีในเดือน3นะคะ นั่นก็คือประเพณีบุญข้าวจี่ค่ะ จะมีทุกๆปีนะคะ
ไอซ์ครับ
คะ
เวลามีดบาดร้องไงครับ
โอ้ย
บาทสองครั้งร้อง
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
แล้วถ้า
อยากโดนอะไรนะ ฮะ
คือเป็นคนที่ชอบคนแก่นะคะ ยิ่งแก่ยิ่งดีค่ะ คือมีความรู้สึกว่า มันเหมือนปลากระป๋อง
ยังไง
คือปลากระป๋องเนี่ยมันปรุงมาเสร็จแล้ว
อ๋อ
เปิดปุ๊บกินเลยอะไรอย่างเงี้ย
แก่นี่หมายถึงสักเท่าไหร่อายุ
ก็ดิฉันก็แก่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแก่กว่าดิฉันเยอะเลย
เหรอต้องไอ้ห่างกัน มากๆใช่ไหม
มากๆยิ่งมากยิ่งดีค่ะ
มันจะได้เป็นปลากระป๋องที่มีรสชาติ
ก็มันจะได้สมบูรณ์ ค่ะ
มีผัวแค่ 4-5 คนทำมาเป็นฮือฮา สู้ฉันก็ไม่ได้ นับแต้มแทบไม่ทัน ไม่เห็นจะคุยเลย
โอ้ย वापस रख उसे।
แม่
อะไร
วันนี้มีผู้ชายมาจีบหนูได้แหละ เขาบอกว่าเขาชอบคนซื่อสัตย์
แล้วมึงไม่บอกเขาไปแล้วว่าหนูเหี้ยสัตว์พี่รับได้ไหม
ไปดูเงินซะหน่อยที่อยู่ในตู้ นอนไม่ค่อยหลับ กลัวหาย
ขอดูหน้าสดหน่อย ขอแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์หน่อยจ้า อยากเห็นหน้าสด ทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์ทุกคลิป หน้าสดเป็นยังไงอยากเห็น เบิง แล้วลองถ่ายหน้าสดคุณอะ
กัดปากแล้วพูดตัวดีเสียงสูง
ตอนนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดสนิทไหม
สนิทค่ะ
มีคนเข้ามาคุยหรือยัง
มารยาทนิดนึงนะคะ
หลายคนถามว่าเฮ็ดงานหลายปีมีเงินเก็บบ่มีเงินใส่บ่ได้หยังเป็นของเจ้าของบ่ บ่มีหยังจักอย่างมีแต่หี
ฟ้า เย็นนี้อยากทานอะไรลูก
กิน อยากกินอะไร แม่ไม่ต้องมาทงมาทานกับฟ้าหรอก ฟ้าไม่ใช่ผู้ดีเหมือนคนอื่น ฟ้าละเกลียดนะ
ถ้าเธอได้เราเป็นแฟนอะ เธอจะไม่ได้แฟนสวย แต่เธอจะได้แฟนเด็ด อันนี้เธอพอเก็ตไหม
พูดว่าอะไรนะ
นมเล็ก
พูดใหม่
ทำไมฮะ
ผู้ชายชอบว่าผู้หญิงนมเล็ก
ทำไมครับผม
ว่าไม่ได้ค่ะ
ยังไงฮะ
ชอบว่าผู้หญิงนมเล็ก ที่ผู้ชายหำเล็กผู้หญิงเคยพูดอะไรสักคำไหมคะ
คนถามว่าช่วงนี้ขายของดีบอ บอกเลยว่าขายดีมากนะคะ รถก็ได้ขายบ้านก็ได้ขายต่อไปก็สิขายมอไซค์แล้วและสิได้ย่างเอาแล้ว